สวัสดีครับ พบกับรายการมาดามมาชิมซิ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนทำกะหรี่ปั๊บเบรกแตก และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำแป้งของวันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาทำแป้งชั้นในกันก่อนเลย นำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ แป้งสาลีและน้ำมันรำข้าว เทใส่รวมกัน นวดจนได้ที่ แล้วนำแป้งมาพักไว้ในถ้วย แล้วเราจะมาต่อกันด้วยแป้งชั้นนอกนะครับ เราจะนำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้แป้งสาลี น้ำมันรำข้าว และน้ำเย็นจัดเทลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนวดจนได้ที่ แล้วนำออกมาพักไว้เหมือนกันนะครับ หลังจากนวดแป้งเสร็จแล้ว เราจะนำแป้งที่ได้มาแบ่งเป็น 10 ชิ้นนะครับ ทั้งแป้งชั้นในและก็แป้งชั้นนอก แบ่งเป็น 10 ก้อนอย่างเท่ากันนะครับ ขั้นตอนการรวมแป้งนะครับ เราจะรวมแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในเข้าด้วยกัน โดยการคลี่แป้งชั้นนอกออก และวางแป้งชั้นในลงไปนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้ว เราจะนำแป้งมาพักไว้ด้วยการซีลเพื่อไม่ให้แป้งแห้งนะครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มทำไส้กันเลยนะครับ และนี่คือวัตถุดิบของการทำไส้ ขั้นตอนแรกของการทำไส้ เราจะเทน้ำมันลงกระทะเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ และตามด้วยหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าผัดจนได้ที่ แล้วตามด้วยไก่ที่เราเตรียมไว้ หลังจากไก่สุกแล้ว เราจะนำมันเทศสีส้มลงไปผัด และตามด้วยเครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้เลยครับ เมื่อผัดจนไส้ขนมเริ่มแห้งแล้ว เราจะนำไส้ขนมไปพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนการห่อกะหรี่ปั๊บ เราจะนวดแป้งให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวไม่เกิน 1 คืบ แล้วพับปลายทั้งสองด้านเข้าหากัน จากนั้นเราจะมารีดแป้งอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เราจะรีดยาวนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้แป้งเราเป็นชั้น แล้วนำมาม้วน จากนั้นเราจะมาตัดแบ่งให้เป็น 3 ส่วนนะครับ หลังจากเราแบ่งแป้งเป็น 3 ส่วนเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมารีดอีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำมาห่อกะหรี่ปั๊บได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการทอดนะครับ เราจะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนหรือไฟกลางนะครับ แล้วนำกะหรี่ปั๊บที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปทอดให้มีสีเหลืองจนสวยงามนะครับ เสร็จแล้วนำขึ้นได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่เราได้นะครับ น่ากินมากๆเลยแหละครับทุกคน ขั้นตอนและวิธีการทำก็ง่ายนิดเดียว ทุกคนอย่าลืมไปทำตามกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ